กุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ มาจะจวนกัน
อืม
นี่พี่น้อง
ยำ
อื
อืม
ม
บ่ให้เดือยดีตัว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สุคนทางไกลทางไกลเมื่อนี้ก็มาพบมาพอกันเช่นกับเช่นเคยพี่น้อง
สบายดี
กับซองผู้ไทเมื่องลาวพี่น้อง กับเบาผู้ไทยคนโกหากินน้ำคนโง่ถ้าคนโง่ไม่เออคนโกไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> มาเด้อคำก่อนไว้นะพี่น้อง มามาเมื่อนี้พาพี่พาน้องมากิน
มาเด้อมาเด้อ
ก้อยพี่น้อง ก้อยโง่ ก้อยดิบ มามาพี่น้องมา
ก้อยรอยเดือด
ก้อยขมเบลอยเลิศแล้ว มามาพี่น้อง ว่าอะไรห้าง
มาเด้อมาเด้อฟ้าข้าวก็มีได้อย่างเด้อ
มีผักสลัด และผักกาดหิน เอาผักกระแยงมาแก้มน้ำหมดนี่พี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งมันจะเป็นได้เลย ก็มีมะระน้ำ สามสี่ลูก
พริกสวน
มามาพี่น้อง มากินข้าวกันพี่น้อง
โอ้ยน้ำลายไหลจวดจวดเนาะ
ตุกมองตุกบอน
นี่นะ อ
อื
มื
ม
อืม
อืม ช่วยจะได้กินพี่น้องเอ้ย ห่างหายไปเหิงพี่น้องเอ้ย เป็นอาทิตย์
งานหนักได้
ไม่ได้แอคทีฟอืม
ไม่เวลาเฮ็ด อืม อืม ซับขาใส่เนาะ อืม
สุดยอดพี่น้อง
จ้ะ <laughs>
อืม
พริกเยอะเบิ้ง อืม
มาละแก่พี่น้องเอ้ย
น่ะ
อยู่มาละอ่อน
อืม
กุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ มาจะจวนกัน
อืม
ลูกโดด
คำใหญ่ๆ
อืม
อืม อืม
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เบิ่งมาชนกันเบิ่ง คำใหญ่ๆเลย เออพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง
ยำ
อื
อืม
ม
แซ่บเลย
แซ่บเนาะ มันก็นี่ยัน ไม่มันมีดัง อืม เกมเบิ้งก่อน
กัดจนตาตีมันคือ
รู้ง่ายมั้ย
อืม
อืม แล้วสิลอง ลืมเลย
อืม
แซ่บเนาะ
อืม
อืม ต้องพักกันแย่งเบิ้ง
อืม
อืม โอเคอยู่พี่น้อง
ขาวเต้นมา ไปเด่นขี้ดินมา
เอาผักสลัดห้องพื้น
อืม อืม
จากการที่มันอ่ะ
อืม
อืม
เนี่ย
น้ำพี่น้อง น้ำเลือด ที่แรกคือจะไม่ได้น้ำ น้ำอยู่ลุมหัว ตับมันมีค่อยงามไปเลยพี่น้อย มันก็เลยออกเป็นสีดำๆ แต่เนื้อนี่งามแห้ง แต่ก็แซ่บคือเก่า เพิ่นนี่แห้งคักคนมักตับ แต่งมาข้าวมากินกันเด้อพี่น้อง จวดจวดเหมือนกัน จวดก้อย
อืม ลืมล่ะ
อืม น้ำโน่ครับ
อืม สดจะสด
น้องก้อยดิ ก้อยใส่ข่านำ เอาตำข่าใส่น้ำ ก้อยแบบสไตล์คน เมืองลาวพี่น้องเอ้ย
อืม
เนื้อเครื่องโลสองคนกิน
เกียงตับ เลือดแต่หนา
น้ำมันก็โน่โน่สด ผู้เริ่มมีกินดิบกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลาย
ทางนี้มักแห้ง
อืม
อืม เต็มหนาโทรศัพท์
ข้างเนาะอันนี้มัน
พาคิว
อืม
ใช่ปะ
อืม ลืมพี่น้อง ลืมกระเทียม
หมดแล้ว
กินจนหมดอ่ะ
หมดแล้ว
เอาไว้รอบหน้าเนาะ ยามเลยยามนั้นลืมกระเทียม หิวแห้ง อืม
อืม อิ่มกินเบิดผัก ผักสลัดกับ แซ่บเนาะบ่ขม
อืม
อืม มันอิ่มเนาะ จะถ้วยจะถ้วย เนี่ยถ้วยจดเลย
สดพี่น้อง
อืม <laughs> หน่วยเดือยดีด้วย
ของดีมีน้อยพี่น้องเอ้ย ต้องเอาเพิ่มหมด
นานๆกินตัวหนึ่ง
เอามันคุ้ม
สูบจะสูบ สูบน้อง
ขออภัยหลายเลยพี่น้องจะกินไม่สุภาพ
<laughs>
ว่า สุดยอดเลยพี่น้อง
เบิด
เฮิงเฮิงเท่านึง แซ่บ ทางสั้นก็ขอจบคลิปจำนี้นะพี่น้อง คือเก่าพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังเจอคือช่องน้องใหม่ ได้เอคลิปต่อๆไป ถ้าผิดพลาด ประกาศเลยขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง กระชังขอจบคลิปซ้ำนี้พี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี
สบายดี